พระครูจิตวิสุทธิญาณคุณ เจ้าอาวาสวัดไชยมงคล กำลังลงมือแกะลายบนต้นเทียนอย่างประณีต โดยมีช่างเทียนกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ทำหน้าที่ตามส่วนต่างๆ อยู่บนต้นเทียนขนาดใหญ่สูงกว่า ห้า เมตร ซึ่งคุ้มวัดไชยมงคลได้จัดสร้างขึ้น คุ้มวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้ส่งต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ เข้าร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ถวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ต้นเทียนต้นนี้ได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับเทิดไท้องค์ราชัน อุบลราชธานี เมืองแห่งนักปราชญ์ โดยจะเน้นในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นความร้อยรวมดวงใจของพระ ช่างเทียน และชาวคุ้มวัดแห่งนี้ ร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะบนต้นเทียน ที่เกิดจากภูมิปัญญาของท้องถิ่น โดยได้รับแรงบันดาลใจและความเชื่อศรัทธาจากการสร้างต้นเทียนต้นนี้ขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
วัดไชยมงคลนั้นในปีนี้ก็เน้นในเรื่องของสถาบันหลักของประเทศชาติก็คือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเทิดไท้ องค์ราชันก็คือพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเราเราก็ได้ สร้างพระ รูปจำลองของพระองค์ขึ้นนะเพื่อที่จะให้อาณาประชาราษฎรได้มองเห็นถึงคุณค่าและก็สิ่งที่เกิดเป็นคุณูปการให้แก่ผืนแผ่นดินเรา นอกจากนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของสถาบันศาสนา ซึ่งเป็นสถาบันหลักในการที่จะยึดโยง ยึดครองจิตใจของชาวไทยให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทำจิตใจให้มีความสงบสว่างไสวตามภาระหน้าที่ในทางศาสนาซึ่งเป็นภาระงานของงานแห่เทียนเข้าพรรษาก็คืองานทางด้านศาสนาเป็นหลัก ซึ่งเป็นพื้นฐานทางด้านศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีมาตั้งแต่ครั้งโบราณที่เราได้ทำสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีแล้วนั่นคือเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษของเราก็คือสืบทอดทางด้าน ศาสนา
ส่วนหน้าของต้นเทียนจะเป็นรูปเทพพนม ถัดมาจะเป็นรูปหล่อเหมือนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต รูปหล่อเหมือนของหลวงปู่เสากันตสีโล องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนในปรางรำพึง
ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นรูปหล่อขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนั่งท่ามกลางองค์เทพทั้งหลายทั้งปวงก็แสดงให้เห็นว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ไม่ได้สั่งสอนแค่เวไนยสัตว์ไม่ได้สั่งสอนแค่อาณาประชาราษฎรหรือพุทธศาสนิกชนแต่พระองค์นั้นทรงสั่งสอนอบรมให้ธรรมะกับชนทุกหมู่เหล่าแม้แต่เทพแม้แต่พรหมก็สามารถที่จะรับรู้ในพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้ ส่วนท้ายสุดของขบวนนั้นก็จะเป็นรูปหล่อนูนต่ำเป็นรูปขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพระผู้นำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นการระลึกนึกถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สมกับ เอ่อ เราให้คอนเซ็ปต์งานครั้งนี้ว่าเทิดไท้องค์ราชัน อุบลราชธานีเมืองนักปราชญ์
ด้วยจิตวิญญาณแรงศรัทธาอันแรงกล้า และความภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่มีมาอย่างช้านาน ทำให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่จะทำให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรม อัตลักษณ์อันยิ่งใหญ่ที่แสนภูมิใจของชาวอุบลราชธานี สืบสานยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียน เมืองธรรม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี